อ่านคลิปละ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมจินใน channel นะครับ อะไรบทเอ้ยบทอะไรวะ เดี๋ยวว่าวันนี้เราก็จะมาผจญภัยนะ
ระบบระบบ
ใน วันนี้เพื่อนไปไหนกันหมดแล้ววะ
เพื่อนอยู่ไหนรอเราด้วยสิเราเล่นไม่เป็นสอนเราเล่นหน่อย
เมื่อเราเจอสาว
หน่อย
ได้เลยได้เลย
เราก็จะมีอารมณ์ทางเพศเฮ้เดี๋ยวผมแบกเองนะครับ
อันนี้คือหาชิ้นส่วนรถใช่ไหม
หาถุงยางเฮ้ย
ใช่ครับใช่
เฮ้ยเฮียอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแน่เลย ให้ตายเลยนะ ทำไมให้กูเดินนำวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสามมาแล้วมาแล้วสาม
ไอ้ก็เอาแน่
หลังเป็นโลยกูเหรอเฮีย ไปไล่สัตว์ เฮ้ยมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วกูไปเร็ว <laughs> จังหวะนี้
กูไปลี
<laughs> จังหวะนี้เราต้องวิ่งหนีกันแล้วนะ ให้ตายเถอะห้องนี้ไม่มีอะไรเลยออกไปเลย ฮะ ไปอยู่ห้องเพรูมครับ นี่ไงเจอแล้วเจอโซฮานแล้ว ลูกาโก้เว้ยนี่ไงนี่ไงมีคนอยู่ในนี้ จะเอ๋ มีอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยมึงฆ่าไปเลยเหรอหันหน้ามาหากูดิ
No, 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 no.
<laughs> เอามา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  เหี้ยดุนได้โอ้โห เฮ้ยเจ๊ <laughs> ฆ่าไปเลยเงินเลย <laughs> เอาผมตัวกูเปิดแล้วนะ
โหลเพื่อนยังรอดอยู่เปล่า
เฮ้ยมาเร็ว กระพริบเลย ไล่กู มันมาไปแล้ว พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่โดนอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย เพื่อนๆอยู่ไหนกันนะให้ตายเถอะ เพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนกันครับ ห้อง playroom ห้องว่างใกล้ๆ playroom ออกจากห้อง playroom เลี้ยวไหน เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูอยู่ข้างนอก เพื่อนก็ยังคาบของอยู่ <laughs> อ้าวเชด ตอนนี้เพื่อนนำทางแล้วทุกคนนะ ไปแล้วเข้าไปดูเข้าไปดูมันไม่มีของหรอกตรงเนี้ย ไหนปะ ไม่มีไม่มี ก็เข้าไป ฮัลโหลเพื่อนที่เหลืออยู่ไหนกันครับ ไม่ได้ยินเลยแล้วไม่เป็นไรวะ
ฮัลโหลเพื่อนได้ยินเปล่า
เนี่ยไม่เพื่อนได้ยินกูไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินนายฮัลโหล
ห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ยเอ้ยมีประแจ เอาไปอ่ะยืนให้ดูให้ละยืนให้ละ โอเคทุกคนนะเราจะได้ของอะไรกันนะ จะเป็นของอะไรหรือเปล่า
โหลเพื่อน เลยเพื่อนเลย
โอเคเฮ้ยวางมันกล่องดิ
มาเพื่อนเข้ามา
เฮ้ยมาเปิดกล่องเปิดกล่อง
เปิดกล่องแป๊บนึงเพื่อน
<laughs> กูหยิบไม่ได้ด้วย เอาเกมดี ไอ้หยิบไอ้แล้วเปิดกล่องตรงปากได้ไหม กูได้แล้วกูได้แล้วเอาเอ้ยไอ้เร็วๆเอาหน้าขึ้นหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้น
Thank you.
มันเปิดไม่ได้ว่ะ อ้าว กล่องอยู่ตรงปากนี่ บนไหนวะ อะไรแล้วก็ทำไมกูเห็นอยู่ตรงปากมึง <laughs> เฮ้ย ไปไกลเดี๋ยวมันวาร์ปไปตรงหน้าแน่วาร์ปตรงหน้าแน่ กูเหี้ยหน้าพวกมึงกูน่ากลัวกว่าผี
มาดิสัตว์ มาดิ
ไป
อนันตปาชเย
นะ <laughs> จังหวะนี้นะ
เล่นแป้งเลยสัตว์
ไหนอะ เฮ้ยใครมีไม้กางเขนครับเดินนำหน้าเลยเด้อ
อนันตปาชเยอติเทเท ก็มาดิผีเหี้ย รอใครก็ได้แต่อย่ารอกู กูไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลยว่ะ
กูได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงเพื่อนนะตอนเนี้ยได้ยินเสียงไอ้สามคนเดียวเนี่ย
โหลเพื่อน
ตอนเนี้ย ฮัลโหลครับฮัลโหล ไหนตรงไหน มันติดอยู่กับปากมึงอ่ะเพื่อน ปัจจัยอยู่นี่ เดินไป จังหวะนี้ไหนเปิดได้ไหม ก็มันติดอยู่กับปากมึงอ่ะเพื่อน ใช่เนี่ยมันติดกับปากเลยวิญญาณตามติด จบแล้วแล้วเราจะขี่รถยังไงเนี่ย ลองดูแล้วเว้ยมันไม่ได้ เนี่ยมันลอยได้เนี่ยพลังจิตบ่นี่ เฮ้ย แต่ถ้าเราเปิดกระเจสวยไป ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าก็เป็นแค่ผีกระโจกกันนะเฮ้ยเอาประเจเปิดพวกนี้ได้ไหมวะพวกประตูล็อกเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ทางไหน ตรงไอ้สามเอ้ สามเพื่อนตายต่อหน้าเลย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยถ้าเรา ไม่ใช่ว่ากุญแจมันอยู่ในรถอันนี้เหรอ ห้องนี้ไม่มีอะไรดับจิตไม่มีอะไรออกเลยออกเลยดูแล้ว ตอนนี้นะนักพากย์ไม่สามารถพากย์ได้นอกจากเกิดกลัวขึ้นมาแล้วนะมาดิ เดี๋ยวกูทุบเฮ้ย เรียกว่าอะไรวะ
ก็มาดี
ก็มาดิครับ
ก็มาดิไอ้ผีเหี้ย
ก็มาดี
ให้ตายเถอะนะ ไป คือถ้าเราประกอบรถเสร็จแล้วกุญแจเราไม่มีเราก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี เตะผีเลยใช่ไหม จัดเลยนะ โอเค
แบบเริ่มเตะผีไปทีละตัวอะไรเงี้ย
ได้เลย
แจ๋วอ่ะ
<laughs> มึงมีของพิเศษตรงปากอ่ะเพื่อนปิดหน้ามันเลย <laughs> นี่นะ ห้องนี้เราเปิดดูแล้วไม่มีอะไรไม่ออกมามั้ง แล้วเหลือห้องไหนที่ยังไม่ได้เข้าวะ เฮ้ยหน้ากูเลย เฮีย มันอยู่ไหนแล้ววะ กูอยู่คนเดียวเฮีย เอ้ามันไปยัง ใช่ไหมแค่เดินผ่าน กูแค่เดินผ่านไอ้เหี้ย acting นะ acting เฉยๆนะไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะ ไอ้ยี่ไหน นี่เพื่อนของผมได้เหงื่อไหลแล้ว เหงื่อไหลหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวรอดมาไหมรอดมาไหม <laughs> เนี่ยเหยียบตุ๊กตานี่ เอ้ยกระพริบกระพริบ เอ้ยมันตามตูดแล้วไปแล้วจูออกข้างนอกแล้วจังหวะนี้ ไปเลย <laughs> เพื่อนกูตาย เพื่อนเราตายแล้วนะ สามไปไว้อะไรก่อนสาม <laughs> ยืนไว้อะไรเป็นเวลา3 วินาที โอเค เรียบร้อยเลย เบาๆแล้วโอเค โอ้นี่กับ ตอนนี้นะครับเราก็ เอ้ยกระ อยู่ข้างหน้าแล้วแน่น่ะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
อันแน่อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
ถามถอยหลัง เฮ้ยเจอแบต แล้วครับจังหวะนี้ เอาได้เก็บแบตไหมล่ะ เดี๋ยวได้แบตแล้ว โอเค ไปเอาของไปเก็บ เอ้ย โอ้ย นั่นไงครับท่านผู้ชม ดูสภาพศพกูสิ นอนที่ประตูเลย